มือใครที่คอย
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสุภาพรผาธรรม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด อยู่บ้านเลขที่ สองสองสอง หมู่หก ตำบลโพชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนสตรีสิริเกศ จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษา ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สาขาวิชาเอกคหกรรมศาสตร์ การปฏิบัติหน้าที่นะคะ ปฏิบัติหน้าที่ครูอัตราจ้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปฏิบัติหน้าที่พนักงานราชการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ และก็ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ หน้าที่ที่ปฏิบัติในโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานโภชนาการ จัดทำเมนูอาหาร เขียนเมนูอาหาร แล้วก็งานจัดเลี้ยงและรับรองแขกค่ะ สำหรับความภาคภูมิใจ นะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะคะ ได้มีโอกาสจัดทำเมนูอาหารอร่อยๆ อาหารที่มีประโยชน์ให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะคะ ได้มีโอกาสนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันการแกะสลักผักผลไม้นะคะ และก็เข้าร่วมการแข่งขันการคัดลายมือนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะขาดเสียไม่ได้นะคะ ก็คือ อาชีพไข่เค็มสมุนไพรนะคะ เป็นอาชีพที่นักเรียน พิเศษของเรานะคะ เมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะคะ เขาสามารถนำความรู้ไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขออวยพร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องคุ้มครองให้คณะครูและบุคลากรทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ถ้ามีโอกาสครูสุภาพรก็จะมาเยี่ยมโรงเรียนค่ะ มาเลี้ยงอาหารเด็ก มาบริจาคขนม และมาให้กำลังใจครูและบุคลากรทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ
เทพไท ว ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ครับ สวัสดีครับ ผมนายปรีชาแหลมทอง เข้าทำงานตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งยาม และ ได้เปลี่ยนสายงานเป็นพนักงานขับรถยนต์จนถึงปัจจุบัน ตอนนั้นมา เข้ามาแรกๆก็ โรงเรียนก็เพิ่งก่อสร้างตั้งแต่ผอ.คนแรกผอ.เปี้ยง เด็กก็ยังมีอยู่ ห้องเดียว ตอนนั้นเขาย้ายมาจากวัดโยธาประสิทธิ์มาอยู่ที่นี่แล้ว มันยังไม่มีตึกไม่มีอะไร แต่ก่อนรถโรงเรียนก็ก็มีน้อย ก็มีแค่คันหนึ่ง คันเดียวแล้วก็กว่าจะได้อีกคันหนึ่งก็ใช้เวลานาน <laughs> และก็ ดีใจมากภูมิใจมากที่ได้รับใช้ด้านบริการ และได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ และก็ได้ร่วม พัฒนาโรงเรียนให้เจริญดียิ่งขึ้น พา นักเรียนไปโรงพยาบาล ได้พาผู้บริหารไปทั่วประเทศทั้งผู้บริหารทั้งบุคลากรไปอบรม อย่างผอ.ก็ไปประชุมไปทั่วประเทศแล้ว ตอนนี้รถโรงเรียนก็ดีขึ้นเพราะว่าได้ เพิ่มมาก็สะดวกขึ้น ทุกอย่างก็สะดวกขึ้น เรื่องการขับรถเราก่อนขับรถเราต้องเช็ครถก่อน ว่าพร้อมที่จะไปไหม อย่างที่ว่าเช็คก็คือพวกน้ำมันเครื่องพวก นั่นน่ะยางลมสำคัญตรงนี้สำคัญ ก็อยากให้น้องๆ ที่ จะมาตรงนี้ได้ศึกษาดูแลต้องขับแบบ ขับแบบนิ่มๆไปแบบขอให้ปลอดภัยอ่ะคือเราเราอยู่ในใจว่าอ่า ขอให้ปลอดภัยไม่ต้องรีบขอให้ปลอดภัยไว้ก่อน ฝาก น้องๆรุ่นน้องว่าให้กำลังใจตัวเองรักษาสุขภาพให้ดีให้อยู่ครบถึงวาระก็เก่งแล้วขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุทัศน์ทองเอี่ยม ตำแหน่งปัจจุบันครูช่วยสอนสสามเริ่มบรรจุครั้งแรกในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งนักการภารโรง ตอนเข้ามาพื้นที่ในโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ มีอาคารหนึ่งแต่ครึ่งหลังก็มีแต่ป่าไม่มียังไม่มีถนนคอนกรีต มีบุคลากรน้อย ต้องทำงานทุกอย่าง ขับรถซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ชำรุด ของเด็กของครู อย่างบ้านนักการภารโรงนี้ต้องเดินไปเอง ประสบการณ์ของพ่อนี่ก็คือเข้ามาบรรจุครั้งแรก จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก แล้วในช่วงเวลาที่ทำงาน โดยพ่อจะอาศัยวันเสาร์วันอาทิตย์ ในการศึกษาต่อ โดยใช้วันเสาร์วันอาทิตย์ ใช้เวลาแปดปีแปดเดือน จากมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงจบปริญญาตรีเอกคณิตศาสตร์ครับ คือในการไปเรียนเสาร์อาทิตย์ ท่านผู้อำนวยการจะให้เราไปทำงานตอนเช้าโดยการขับรถไปจ่ายตลาด แทนทำงานกลางวัน อย่างเรียนระดับปริญญา ผู้บริหารให้เวรอาทิตย์หนึ่งสามวัน จันทร์พุธศุกร์ คือทำงานด้วยนอนเวรกลางคืนด้วย เพื่อจะแลกเวรไปเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็มาช่วงหลังปัจจุบันนี้ได้ดูระบบน้ำเต็มที่ ซึ่งทำให้โรงเรียนมีน้ำใช้ อย่างสะดวกสบายกว่าเก่า เมื่อก่อนก็ใช้ซัมเมอร์ตัวเดียว โดยการมาใหม่ๆนี่โดยการสูบแล้วก็ฉีดให้นักเรียนอาบ แต่ปัจจุบันนี้มีก๊อกมีฝักบัวอาบน้ำตามอาคารสมบูรณ์แบบขึ้นเยอะครับ ในการทำงานก็ได้พบกับเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาต่อ ด้านการทำงาน ครอบครัว แม้กระทั่งสุขภาพ ท่านผู้บริหารทุกคนก็ดูแลเป็นอย่างดี รวมทั้งเพื่อนร่วมงานด้วย เข้าใจกันซึ่งกันและกัน ครับ ก็อยากจะฝากน้องๆเรื่องจุดเสี่ยงที่จะทำงาน หนึ่ง พวกระบบไฟกับระบบน้ำ มันอันตรายครับ มองไม่เห็น เพราะเวลาทำงานก็ให้ระมัดระวัง ดับไฟก่อนทุกครั้งที่ซ่อมน้ำ เพราะน้ำมันนำไฟไปเข้าตัวเราได้ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ อยากจะฝากน้องๆ ลูกๆ ฝากกันช่วยดูแลอาคารเรียน ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนสืบต่อไป กราบขอบคุณท่านผู้บริหารทั้งเจ็ดท่าน ที่ดูแลมาตั้งแต่แรกจนถึงกับวันเกษียณ และน้องๆ ลูกๆ หรือพี่ๆ ที่เกษียณไปแล้วครับ ก็ได้ดูแลกันมาตลอด หนักนิดเบาหน่อยก็ขออภัยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสาวรุ่งทิพย์วิชัยยิ่งนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ ทำงานที่โรงเรียนโสตเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาสองห้าสอง เริ่มทำงานวันแรกเขาให้อยู่ หอนอน หอนอนเจ็ด หอนอนเจ็ดแต่ว่าได้อยู่ทุกหอนอนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้อยู่ทุกหอนอน ตอนอยู่หอนอน ก็ซักเสื้อผ้ารีดเสื้อผ้าให้เด็กน้อย แต่ก่อนยังไม่มีเครื่องซักผ้าเหมือนทุกวันนี้ ใช้มือซักให้เด็กน้อย ตอนอยู่หอห้านี่ใช้มือซัก ซักให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยแล้วทีนี้ก็ เปลี่ยนหอมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อยู่ทุกหออยู่ทุกหอพอซักผ้ารีดผ้าให้เด็กน้อยเสร็จก็ว่างจาก การทำงานที่หอบางแต่ก่อนก็ให้ลงภาคสนามเนาะเราก็ลงภาคสนามไปทำข้างนอก ไปทำภาคสนามตอนแรกยังไม่ได้ให้มาอยู่ห้องตัดเย็บ พอหลังจากประมาณเกือบสองปีอ่ะ เขาให้มาอยู่ห้องตัดเย็บก็เลยเสร็จภารกิจจากหอตอนนี้ก็เข้าห้องตัดเย็บพาเด็กน้อยสอนเด็กน้อยทำกระเป๋า ทำเสื้อทำต่างๆแต่ก่อนมีออเดอร์ให้ทำได้ออกงาน ออกงานหลายที่มีออกจังหวัดยิ้มอำเภอยิ้มออกงานช้างออกทุกอย่างที่มีของหน่วยงาน จังหวัดที่เขามีงานให้ก็ออกไปทุกที่ ในโรงเรียนโสตก็ ประทับใจหลายอย่างประทับใจเด็กน้อยประทับใจเพื่อนร่วมงานและ ครูด้วยทั้งครูทั้งบุคลากร ทุก คนและเพื่อนร่วมงานที่นี่ก็ช่วยเหลือดี มีความสามัคคีกัน อ่าแล้วก็ อยากฝากถึงน้องๆคนรุ่นใหม่ในการนำมาทำงานในโรงเรียนขอขอให้ตั้งใจทำงาน ขอให้รับผิดชอบหน้าที่ในหน้าที่ในการทำงานให้เต็มที่ ขอบคุณโรงเรียนโสตที่ให้โอกาสได้ทำงานได้เลี้ยง ครอบครัว ได้ส่งลูกเรียนจนจบ มีกินมีใช้ก็ตรงนี้ แต่ถ้าไม่มีเด็กเราก็คงไม่ได้ทำงานตรงนี้ สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ แม่น้อยไม่มีอะไร ขอให้ บุคลากรทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงและก็ เจริญในหน้าที่การงาน ตลอดไปขอบคุณค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต